สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาสรุปสาเหตุหลักๆที่ทำให้ลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อเรานั่นเองนะครับ คิดว่ามันเป็นสาเหตุพื้นฐานแล้วก็ ทั้งโลกครับทั้งโลกบอกเลยว่าเจอแบบที่คุณเจอเนี่ยแหละ ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะสิ่งที่จะบอกคือไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วก็มีแนวทางแก้ไขนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดู เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคลิปนี้สั้นๆแล้วก็เนื้อๆไปเลยอันแรกครับไม่มั่นใจในสินค้าและบริการของเรา เต็มๆเลยก็คือตัวสินค้าหรือว่า service ที่เรามีอ่ะ ถ้าความไม่มั่นใจคืออะไรรู้ไหมไม่มั่นใจมีหลายสาเหตุนะ ฮิตๆเลยก็คือยังไม่ตอบโจทย์ ก็เลยไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าประโยชน์ของตัวสินค้าสิ่งที่คุณเสนออาจจะยังไม่ เต็มเหนี่ยวเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นนะครับภาษาชาวบ้านคือจ่ายตังไปแล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มนั่นแหละเพราะงั้นคุณก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับไอ้เรื่องคำว่าตอบโจทย์เนี่ย จริงๆลูกค้าอาจจะยังเข้าใจไม่หมดก็ได้นะครับอาจจะต้องมีการสาธิตหรือว่ามีการทดสอบเพิ่มเติมก็ได้ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในเรื่องตัวคุณ อย่างเช่นตัวคุณอาจจะเป็นเซลล์ที่ตอบคำถามได้ไม่เคลียร์ ให้ความรู้เรื่องสินค้าแล้วมันยังเกิดเขาเรียกว่าข้อโต้แย้งอ่ะหรือว่าไอ้ความสงสัยคุณตอบได้ไม่หมดนั่นแหละครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณขายสินค้าแนวนวัตกรรมหน่อยๆอ่ะแนวที่มันเทคโนโลยีอ่ะแล้วถ้าคุณแบบไม่ได้ ให้ความรู้หรือให้ข้อมูลที่ทำให้ลูกค้าเขาเคลียร์แบบหมดจดนะ ก็เกิดความไม่มั่นใจถูกปะอันนี้แก้ยังไงก็ต้องแก้ที่ตัวผู้ขายนะครับลองถามตัวเองก่อนนะอันนี้ถ้าเซลล์อ่ะมาถามผมว่าเนี่ยปิดการขายไม่ได้เลย present ของก็ดีอาจจะเราก็ได้เราอ่ะ present แล้วลูกค้ารู้เรื่องหรือเปล่านะครับหรือว่าให้ข้อมูลให้ความรู้เนี่ยครบถ้วนหรือไม่นะตอบข้อโต้แย้งได้หมดจดหรือเปล่าตัวเนี้ยสำคัญเลยก็คือความรู้เรื่องสินค้าที่เซลล์ขายนะ บอกเลยว่าไอ้ความไม่มั่นใจมาจากตัวเซลล์อ่ะคือความรู้ที่เซลล์มีอ่ะมันยังไม่ถึงขั้น ลองไปขายอะไรที่แบบลูกค้าดันรู้ดีกว่าเซลล์ดิที่เห็นรอบตัวเรานะจะเป็นสินค้าอย่างมือถือเงี้ยบางทีเซลล์อบรมมาประมาณนึงอ่ะแต่ลูกค้าเขาก็เรียกว่าเป็นเนิร์ดหรือเป็น geek ด้านมือถือด้านคอมพิวเตอร์ด้านพวกโน้ตบุ๊กไอทีการ์ดจอเนี่ย ดันเก่งกว่าเซลล์นึกออกไหมหรือรถยนต์เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเคยไปซื้อรถเบนซ์เนี่ย คือเมื่อก่อนเด็กๆผมบ้ารถไง ปรากฏว่าเซลล์บางทีมันก็พูดไปเรื่อยอ่ะบอกว่าเนี่ยดีไซน์แรงมงแรงม้าสมรรถนะ ซึ่งจริงๆในการทดสอบอะไรจริงๆผมไปดูเมืองนอก test เนี่ย ไอ้ที่เซลล์มันพูดอะแม่งมั่วอย่างเงี้ยเห็นไหมความน่าเชื่อถือตัวเซลล์ก็ไม่เกิดเพราะว่ารู้ไม่จริง นะครับถัดมาเนี่ยอ่ะนอกจากตัว ความรู้เรื่องสินค้าสำหรับตัวเซลล์แล้วนะกับสินค้าไม่ตอบโจทย์ก็คือสินค้าหรือบริการมันยังไม่ดังถ้าเอาชาวบ้านก็คือว่า อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่หรือว่าแบบ มาใหม่ไม่เคยมีหลักฐานไม่เคยพิสูจน์อะไรได้ว่าแบบมีผลงานมาก่อนนะอันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะ อย่างเช่นคุณทำงานแนวๆที่มันต้องใช้ มูลค่าโปรเจกต์ที่แบบสูงอะ อย่างเช่นคุณรับเหมาก่อสร้างอะทำบ้านเนี่ย ถ้าลูกค้าถามว่าคุณเคยมีผลงานที่ผ่านมาไหม ไม่มีเลยแต่คุณดันคิดแพงด้วยอย่างเงี้ยคุณแบบโหแบบคิดราคาเท่ากับ ตัวธุรกิจที่มีแบรนด์กว่าที่ดังกว่าเนี่ยเสร็จครับอย่างเงี้ยความไม่แน่ใจไม่ชัวร์ว่าคุณเจ๋งจริงมันก็เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะส่วนของความไม่มั่นใจในฝั่งลูกค้าเนาะก็เป็น3อย่างนะครับ1ก็คือตัวสินค้าบริการไม่ตอบโจทย์ อันนี้ต่อให้สินค้าบริการคุณเป็นมีชื่อเสียงมีผลงานที่ผ่านมาที่ดีแต่คุณดันแบบ นำเสนอได้อย่างไม่ตอบโจทย์เนี่ยลูกค้าไม่มั่นใจอย่างที่2คือตัวผู้ขายนั่นแหละครับตัวผู้ขายไม่ได้ให้ความรู้ไม่ได้ให้เรื่องของข้อมูลนะครับ หรือว่าเรื่องข้อโต้แย้งเนี่ยที่เคลียร์นะครับลูกค้าก็ไม่มั่นใจก็ไม่ซื้อนะอย่างที่3นี่ก็คือชื่อเสียงนะครับของธุรกิจคุณนั่นเองนะครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ลูกค้ามั่นใจได้นะอันเนี้ย สรุปสาเหตุแรกที่ลูกค้าไม่ซื้อครับคือเรื่องความไม่มั่นใจนั่นเองนะครับสาเหตุที่2ครับราคาครับอันนี้ก็เบสิกเลย ราคาสูงไป ยิ่งถ้าโดนเปรียบเทียบนะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะถ้าของมันเหมือนกับคู่แข่งแบบเปียบเลยอะ service อะไรไม่ได้หนีกันมากอะอย่างเช่นผมไปซื้อเป๊ปซี่ที่เซเว่นน่ะนึกภาพนะเซเว่นขายราคาเต็ม แต่ถ้าผมไปซื้ออดทนหน่อยผมไปซื้อโลตัสเนี่ยผมอาจจะได้ถูกกว่านะใช่ไหมเพราะถ้าจะซื้อเป็นแพ็คเนี่ยโลตัสมันมีราคาที่ถูกกว่ามันมีผลนะครับ มันมีผลที่ทำให้ยอดขายมันถูกย้ายไปกับ อีกที่หนึ่งหรือกินข้าวก็ได้มีผลนะยิ่งยุคนี้เป็นยุคประหยัดผมพูดเลยนะว่าราคามีผลมากขนาดไหนนะเอาแค่กินข้าว food court เนี่ย สมมุติว่าไปกิน food court อาจจะไม่ได้ดังอะไรมากเนี่ยแต่มึงขาย100อะนะ บางห้างเนี่ยบอก100อะข้าวราดแกงธรรมดาเนี่ยแต่ food court อีกที่นึงเหลือ70อาจจะเป็น community mall อยู่ข้างๆห้างแต่ว่าไม่ต้องเข้าห้างก็ได้ราคาถูกกว่าอย่างเงี้ย คนไปกินราคาถูกนะ10-20 บาทมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆว่าสินค้าคุณเนี่ยคู่แข่งเนี่ยทำต้นทุนได้ถูกกว่าหรือเปล่าอันเนี้ยบอกเลยว่าไอ้ที่เขาเรียกเศรษฐกิจเผาจริงอ่ะเช่นถ้าจีนอ่ะมันมาทุบราคาแล้วของเหมือนกันนะ หนักนะครับบอกเลยว่าต้องไปแก้ที่กลยุทธ์ด้านราคาหรือลดต้นทุนให้ได้นะถึงจะแข่งราคาได้นะครับสาเหตุที่2นะครับที่ลูกค้าไม่ซื้อคือราคาคุณมันแพงไปนั่นเอง อย่างที่3ครับคือกว่าจะได้ซื้อเนี่ยช้านะครับเขาเรียกว่าขั้นตอนมันซับซ้อนคืออะไร อย่างเช่นว่า คนที่ขาย B2B เป็นประจำเนี่ยอย่างงานโครงการผมใช้คำว่างานโปรเจกต์งานโครงการนะ B2C ด้วย อย่างงานที่ติดตั้งส่งมอบทำบ้านอย่างเงี้ยงานติด solar roof อย่างเงี้ยซับซ้อนคืออะไรงานเขียนโปรแกรมอย่างเงี้ยงานพวกแบบก่อสร้างอ่ะคือมันนาน พอมันนานเนี่ยมูลค่ามันมักจะสูงตามครับแล้วก็มันใช้เวลา ลูกค้าเบื่อ ผมเอาง่ายกว่านั้นเอาตัวอย่างเช่น ทำบ้านทำบ้านเนี่ยชัดดีเช่นคุณลองดูนะถ้าคุณอยู่บ้านทำบ้านเนี่ย คุณอยากจะเปลี่ยนข้างบ้านคุณไหมเช่นไอ้โซนที่มันเป็นหญ้าเนี่ยผมว่าวันนี้ฝนอะไรมันเละเทะไปหมดคุณไม่ได้ไปเดินเพราะว่ามันเป็นดินดินสกปรกใช่คุณอาจจะคิดว่าในหัวเนี่ยคุณอยากเปลี่ยนเป็นปูกระเบื้องสวยๆทีเนี้ยคุณจะเห็นละเฮ้ยโครงการพวกนี้มันใช้เวลาจะอาทิตย์หนึ่ง คุณก็เลยแบบกูขอคิดดูก่อนเข้าใจภาพไหมนี่แค่แบบอาทิตย์เดียวนะ ต้องมีช่างมาลงมีรับเหมาใช่ไหมมาทำให้คุณเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอใช้เวลาคุณรู้สึกแบบกูขี้เกียจรอ ไม่ทันใจ ถูกไหมก็เลยเลื่อนไปเรื่อยๆโปรเจกต์พวกนี้ถ้างานที่มันใช้เวลานานอ่ะไอ้พวก อย่างเมกะโปรเจกต์เนี่ยคุณก็เห็นรัฐบาลอ่ะกว่าจะเริ่มทำอ่ะคือมันช้านะครับบางทีเลื่อนวาระเลื่อนไปเลื่อนมาจนแบบกูไม่ทำแม่งแล้ว นะอันนี้มันคือผลของการว่าคุณทำให้ขั้นตอนมันซับซ้อนแล้วมันช้าสำหรับลูกค้านะครับก็ต้องแบบทำให้มันเร็วและฉับไวเนี่ยก็จะปิดได้นะครับ สุดท้ายครับอย่างที่4ครับอันนี้ชัดเจนครับคือตัวเลือกอื่นๆที่ดีกว่านั่นเองก็คือคู่แข่งอ่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราคาด้วยนะอาจจะเป็นเรื่องตัวของเลยสินค้าบริการแม่งเจ๋งกว่า หรือว่าตัวชื่อเสียงแม่งดังกว่าเซลล์แม่งดีกว่า หรือ connection ก็ด้วยนะครับอันนี้ก็เกี่ยวอย่างเช่นตัวเลือกอื่นแบบเป็น connection ที่ลูกค้ารู้จักเนี่ยเขาสบายใจที่จะคุยมากกว่า ก็จบเห่ครับอันนี้ก็ตรงๆเลยก็คือมีโอกาสที่จะเสียนะครับโอกาสทางการขายอยู่แล้วนะครับคู่แข่งถ้าเรารับได้นะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาดีกว่าจริงก็จบ ดีกว่าจริงก็ต้องยอมรับไปพัฒนาใหม่ไปปรับปรุงใหม่ยิ่งถ้างานที่มันแข่งกันที่ฝีมือไอ้พวกงานฝีมือทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณก็ต้องไปวัดกันที่ตรงนั้นนะครับฝีมือเราต่ำกว่าเราห่วยกว่าลูกค้าจะเอาคุณภาพแพ้ก็คือแพ้ก็ไปปรับใหม่เห็นไหมฮะสรุปคือ4สาเหตุหลักเลยนะที่ลูกค้าไม่ซื้อเนี่ยแก้ไขได้หมดนะครับแต่ก็ทราบไว้ว่าโอเคมันมีสาเหตุจะกี่ครั้งจะขายกันอีกกี่ทีนะครับหรือว่าจะโลกนี้เขาจะขายอะไรกันเนี่ยมันก็4อย่างนี้แหละนะครับไม่ได้หนีไปกว่านี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นสาเหตุเนื้อๆเลยนะครับที่ทำให้ลูกค้าไม่ซื้อนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางอื่นก็มีติดตามนะครับตามสะดวกนะครับอย่าง Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่ครับสำหรับเรื่องราวการขายดีๆครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ